ปีที่แล้วก็ PM 2.5 มาปีนี้ยังมีโควิดอีก ไม่น่าเชื่อเลยโนมาว่าเราจะอยู่ในยุคที่ต้องใส่หน้ากากอนามัยออกจากบ้าน พกเจลแอลกอฮอล์ไหนจะเว้นระยะห่างทางสังคมอีก และที่สำคัญยังต้องอดไปโรงเรียน ต้องมานั่งเรียนออนไลน์อยู่บ้าน ซันเบื่อมา
ซันไม่ใช่คนเดียวที่มีปัญหานี้นะลูก โลกมันเปลี่ยนไปเราก็ต้องเปลี่ยนไปตามนั้น เพราะฉะนั้นตอนนี้เราประหยัดอะไรได้ต้องประหยัดนะลูกนะ
หรือว่าโรคใหม่ๆพวกเนี้ยมันเกี่ยวกับการที่โลกของเราร้อนขึ้นหรือเปล่ามา ฤดูกาลก็แปลกๆ หน้าร้อนเนี่ยฝนตกจนน้ำท่วม ส่วนหน้าหนาวมันก็โคตรร้อนเลย
มาว่าก็มีส่วนนะ มาจำได้เลยว่าตอนซันเด็กๆอะอากาศดีกว่านี้มาก ตอนเนี้ย มีอะไรที่เราทำเพื่อช่วยลดร้อนได้เราก็ต้องทำเพราะต่อไปอะถ้าซันมีครอบครัวก็ต้องสอนลูกสอนหลาน มาเชื่อแหละว่าเหตุการณ์นี้มันจะดีขึ้นเอง
เออมา สรุปปีนี้เรายังไปไหว้เชียงเม้งด้วยกันอยู่ไหมอะครับ แต่ซันก็อยากเจอเจ๊กิ่งนะ แต่ดูดิ เราซื้อของไหว้มาต้องเยอะอะ ไม่เคยเห็นจะกินหมดสักปี เผาขยะก็กองเบ้อเริ่ม และที่สำคัญนะมาซันสงสารมาแถวนั้นอะตกใจเสียงประทัดวิ่งหนีหมดเรา เอาจริงนะซันว่าไหว้ที่ไหนก็เหมือนกันนะเนอะ ยิ่งปีนี้ด้วยอะเขาไม่ให้มารวมตัวกันอะ ว่าแต่ ปีนี้โกหมวยจะมาด้วยกันไหมอะครับ
ไม่ต้องไปพูดถึงอะไรนะลูก ซัน ม้าตัดสินใจแล้วนะ ปีนี้ม้าไม่ไปนะ ไม่อยากพาม้าเขาไปเสี่ยง และอีกอย่างนะ ปีนี้ลดการเผากระดาษบ้างก็ดี โลกเราจะได้ไม่ร้อนไปกว่านี้ ไปเอาของลงเถอะไป ม้ามาทำไมตรงนี้
ฉันจะไปไหว้เชงเม้ง
โถม้าสถานการณ์มันไม่ค่อยดี ทั้ง PM 2.5 ไหนจะโควิดอีก ม้ามีโรคประจำตัวด้วยใช่ไหม
ลือรู้ไหม ว่าอัวไหว้มาตั้งแต่ลือยังไม่เกิด แล้วอยู่ๆจะมาบอกให้อัวไม่ไป
แต่ม้า ปีนี้มันไม่ควรไปจริงๆนะ ข่าวก็ออกอยู่ว่าอย่าออกจากบ้าน
เรื่องมันอกตัญญู ลืมบรรพบุรุษ
แต่ม้า ก่อนนาชอบเขาตายเขาฝากฉันให้ดูแลม้านะ
ไม่มีลูกหลานคนไหนเขาเป็นอย่างลือหรอก นี่ถ้าอัวตายนะ ลือก็คงไม่มาไหว้อัวหรอก ลือเนี่ยไม่ได้อย่างใจอัวเลย
อาม่าเป็นอะไรครับ
ก็ม้าแกสิ ไม่ยอมพาม่าไปเชียงเม้ง
แต่มาเขาก็เป็นห่วงอาม่าแหละซันรู้
อาจารย์รู้ไหมว่าทำไมอาม่าต้องไปเชียงเม้ง
อืม ไปไหว้อากงมั้งครับ
นั่นก็ใช่ แต่จริงๆแล้วอาม่าเนี่ยอยากเจอลูกหลาน เหมือนอาม่าเจอหน้าอาซันนะ อาม่าก็มีความสุข ปีหนึ่งมีไม่กี่ครั้งหรอกที่ลูกหลานเราจะมาพร้อมหน้าพร้อมตากัน การไปไหว้บรรพบุรุษเนี่ย เราต้องจุดธูป3ดอก แต่ละดอกเนี่ยก็จะใช้เวลา 20 นาที เราก็จะได้สร้างความคุ้นเคยกัน ก่อนจะไปไหว้สุสานเนี่ย เราก็ต้องไปไหว้เจ้าที่ก่อน แล้วเราก็ไปทานข้าวต้มที่โรงเจ พอไหว้สุสานเสร็จ เราก็ โรยดอกไม้ จุดประทัด ประเพณีก็เป็นประเพณี อาม่าก็แค่หวังว่าถ้าวันหนึ่งอะ อาม่าไม่อยู่แล้วเนี่ย ลูกหลานก็จะได้มาเจอกันแล้วก็รักกันอย่างนี้ต่อไป แต่ม้าแก ไม่เข้าใจ
มาเป็นอะไร
เปล่าไม่ได้เป็นอะไร
แล้วถ้ามาไม่เป็นอะไรแล้วมาจะร้องไห้ทำไม
ม้าแค่เป็นห่วงอาม่า อาม่าเขาจะไปไหว้ให้ได้เลย แต่ม้าไม่อยากให้อาม่าเขาออกไป อาม่าเขาไม่เข้าใจ ม้าแค่อยากให้พวกเราอยู่ด้วยกันนานๆ
มารู้ป่ะ มาพูดเหมือนอาม่าเปียบเลย อาม่าก็อยากให้ครอบครัวเราอยู่ด้วยกันนานๆ
แต่อาม่าเขาดื้อ เขาจะไปไหว้ให้ได้เลย และซัน แกก็รู้ว่าข้างนอกอ่ะมันมี PM 2.5 มีโควิด แล้วอาม่าเขาก็มีโรคประจำตัวด้วย มาไม่อยากให้อาม่าเขาไปลำบาก
มา อาม่าเขาไม่ได้ห่วงตัวเองหรอกมา แกห่วงครอบครัว ห่วงซัน ห่วงลูกหลานอ่ะ ห่วงว่าอนาคตจะไม่รู้จักกันอ่ะ แกบอกว่าครอบครัวจะอยู่ด้วยกันนานๆอ่ะ ต้องอย่าห่างหาย แกเลยพยายามจะไปให้ได้ไง เพื่อให้ครอบครัวเราอ่ะ ได้รู้จักกันอ่ะ เนี่ยความหมายของคำว่าอยู่ด้วยกันนานๆของอาม่า
อยู่ด้วยกันนานๆ มาอยากให้เราอยู่ด้วยกันนานๆเนี่ยแหละ มาถึงไม่อยากให้อาม่าเขาไป ฉันเข้าใจหรือเปล่า
มาลองนึกภาพคนที่มารักนะ และมาลองลดความรู้สึกของมาลงมาครึ่งนึงได้ไหม นะมา
We're not going to recognize it. We don't want to discuss it.
It is right to save humanity. It is wrong to pollute this earth. It is right to give hope to the future generation.
ฮัลโหลสวัสดีครับโกหมวย อืม พรุ่งนี้ที่บ้านจะมีไหว้เชงเม้งอาโกมาด้วยกันไหมครับ
เชงเม้งอะไรเขาไหว้กันที่บ้านอะซัน อีกอย่างม้าแกไม่เคยเห็นหัวคนที่เป็นน้องสาวของฉันหรอกร้อยวันพันปีเดี๋ยวจะโทรมา
โหโก ช่วงนี้แม่แกดูเครียดๆอ่ะ
จะเครียดอะไร ฉันสิต้องเครียด ต้องออกไปย้ายมาอยู่นอกบ้านอย่างเงี้ย ม้าแกสบายจะตายกว่ามาไม่ฉันไม่ไป
แต่อาม่าฝากความคิดถึงถึงโกด้วยนะ ช่วงนี้อาม่าแกก็อายุเยอะแล้วสุขภาพท่านไม่ค่อยแข็ง เอ้า ไม่สำเร็จว่ะเจ้ว่าแล้วโกเป็นแบบนี้ทุกที
ฉันว่าแหละม้าเป็นเงี้ยทุกทีปากอยากใจอยาก
อืม ได้พรุ่งนี้มาช่วยกันด้วยนะเจ้
ได้เค
โอเคครับ ไม่รู้วันนี้จะเป็นยังไงบ้างเหรอเจ้ โกหมวยจะมาด้วยกันหรือเปล่า
ซันทำตามที่คุยกันไว้ก็พอ ครอบครัวยังไงก็คือครอบครัว
ไป
ซันอยู่ตรงนี้นะยังจุดไม่ได้นะลูก เดี๋ยวแม่จัดการเอง โอ๊ย อันตราย
มาจะทำอะไรอ่ะ
ก็จะตัดให้สายมันยาวๆหน่อยไง เวลาเราจุดเสร็จแล้วจะได้มีเวลาเดินหนีไง
อ๋องั้นเดี๋ยวผมช่วย
งั้นจับตรงนี้ไว้ นั่นแหละ ได้เลย
มาเร็ว อาม่าท่าไม่ค่อยดีแล้ว
ฮะแกว่าไงนะ เรียกรถพยาบาลเลยเดี๋ยวฉันรีบไป มันเป็นไรใช่ไหมเนี่ย
ไม่เป็นไร ฉันน่ะสบายดี แกมาจนได้นะ โอ้
เต้ แกยังจำฉันได้อยู่ด้วยเหรอ มาเนี่ย ดีใจนะที่มา ดีใจจริงๆ ขอบคุณมาก เฮ้ย ขอบคุณมากที่มา นะเป็นไงบ้าง เฮ้ย ดูไม่แก่ขึ้นเลย น่าจะมาให้เร็วกว่านี้ เฮ้ย น่าจะมาให้เร็วกว่านี้ ไปเตรียมของไป
เดี๋ยวซันไปเตรียมของก่อนนะมะ
เป็นไง
เจ๊
ไม่บอกมีค่ะไม่ถูก
ไม่เจอกันนานก็เป็นแบบนี้
ค่ะปีนี้นะคะเราลดการเผากระดาษและการจุดประทัดลงเพราะสิ่งที่เราเผาไปเนี่ยไม่รู้ว่าอากงและอาเจกจะได้รับหรือเปล่า แต่รองเท้าคู่นี้สิคะ ถึงอาม่าแน่นอนค่ะ
ดีมากเลย
เราไปใส่ให้ม่ากันเถอะ
ไปไปไป
บอกว่าไม่มีของให้ค่ะมา สวยไหม มามีรองเท้าคู่ใหม่มาให้ด้วย เดี๋ยวขอใส่ให้เลยนะ คนละข้าง
ดีเลย
ไอ้ยะ
ค่อยๆค่อยๆโอเค
อุ้ย
ดีนะ
สวยมากเลยกระชับไหม
สวยสวย
อ่ะเดี๋ยวคู่เก่าเก็บไว้ในกล่องนี้นะมานะ
จ้ะจ้ะ
อุ้ย
สวยมาก
อุ้ยลูก
อุ้ยเจ๊กิ่ง โลกที่เสียไปแล้วอ่ะเรารักษาไว้ไม่ได้หรอก แต่สิ่งที่มันเหลืออยู่อ่ะเราต้องรักษาไว้ให้ดี พอแล้วครับม้า
ใช่เลย
ถ้าอาม่ายังอยู่แกคงดีใจเนอะ
โอ้ใช่คิดถึงอาม่า
ใช่ค่ะ เออรู้แล้วเราทำอาหารจานโปรดอาม่ากินกันดีกว่า
เอาสิเอา